สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพามาชมหมู่บ้านเต่านะครับผมที่บ้านกอกอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นที่นี่จะเป็นเหมือนบ้านเกิดของผมเองนะครับอำเภอมัญจาคีรีข้างหน้าผมครับก็คือเต่าเพ็กนะครับผม มาถึงแล้วครับสวนเต่าเพ็กนะครับประจำอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น ไปดูข้างในว่าตอนนี้จะมีเต่าแค่ไหนนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมาจะเป็นยังไง พอผมเดินเข้ามานะครับผมเห็นขวามือ นะครับ ผมเห็นขวามือจะมีกระดองเต่านะครับที่จัด วางอยู่อ๋อ นี่จะเป็นกระดองเต่าที่ตายแล้วนะครับ นะฮะเต่าก็จะตัวประมาณนี้ครับผมดูฝ่ามือ ก็จะไล่เลี่ยประมาณใหญ่กว่าฝ่ามือนะครับ นี่ตัวใหญ่ครับ ผมเขาเดินมาในแต่ละสถานที่นะครับผมเขาก็บอกว่าสถานที่แห่งไหนก็แล้วแต่มันจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เราต้องเคารพนะครับผมเห็นศาลปู่ตาของเต่านะครับผมหมู่บ้านเต่าเดี๋ยวเราไปสักการะก่อนที่ผมจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมเต่ากันนะครับไปเลยครับ เดินขึ้นมาจะมีสะพานนะครับผมสังเกตเห็นด้านโน้นจะเป็นเต่านะครับแล้วก็ซ้ายมือนะครับผมจะเป็นเหมือนที่สร้างให้นักท่องเที่ยวได้เดินนะครับมีบ่อน้ำด้วยนะครับผมเต่าก็จะเดินในบริเวณนี้นะครับ แต่ช่วงนี้อากาศร้อนเราอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเรามา ไหว้พระก่อนนะครับเรามาไหว้ ศาลปู่ตาก่อน
ของพี่เออ เฮ็ดจังไดเนาะพี่สิได้พัวดอกซ้อนไปตอนอีแม่นะคะ กาลา
ตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าคุณปู่ฟ้าละเงิมนะครับผมเป็นศาลปู่ตาที่มีรูปปั้นเต่า
ลาหน่อย น้องอย่าขุนแม่น ไปซ้อนซ้อนเสียวเด้
นะครับ ทุกคนมาก็ควรมาเคารพที่นี่ก่อนนะครับผม
ละเป็นได้อ้าย
ตรงนี้ มีไข่เต่าด้วย เยอะๆเลยไข่เต่าเยอะเลย
ผู้ที่คือไผสิเรกะสิบ่ซากะจังว่าเหี่ยวคอยตาว่ากุมกา
เห็นไหม ดูครับเพื่อนครับ ตรงนี้มีไข่เต่าเยอะเลยนะเพื่อนๆ ไม่ใช่นะครับตัวนี้เป็นไข่สำหรับการเสี่ยงโชคชิมซีนะครับผมจะลองเสี่ยงดูนะครับผมหลับตาก่อนอธิษฐาน แล้วก็ล้วง เลขอะไรครับ เลขอะไร เลขอะไร อ๋อ <laughs> อันนี้คือเลข9นะครับเลข9เราดูที่ตรงไหน เลข9นะครับ นี่
เอาน้องไปก็
เขาบอกว่านะครับใบที่9เขาความอุปมาตัวมัจฉาชาติสุดได้หลุดถอนประเสริฐศัพท์กับร่างเป็นมังกรนะครับผม ตรงนี้จะเป็นรูปปั้นเต่านะครับผมแล้วก็มีเต่าที่ตายแล้วนะครับเป็นกระดองเต่านะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆครับ กับขอพรเจ้าคุณปู่ฟ้าระงึมนะครับผม ข้างหน้าผมครับก็คือเต่าเพ็กนะครับผมเต่าพื้นบ้านของชุมชนเต่าที่นี่นะครับผม เข้ามาดูใกล้ๆครับ ข้างหน้าผมจะเป็นแค่บางส่วนนะครับผมก็คือนักท่องเที่ยวและชาวบ้านนะครับจะเอาแตงกวามาให้เต่ากินนะครับ นี่ตัวใหญ่อยู่นะครับเพื่อนๆครับขออนุญาตยกนะครับ นี่เลยดูหน้าผม นะครับโอ้ ตัวใหญ่นะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับเต่าจะเข้า หลบแดดหลบฝนข้างในตอนแรกมานึกว่ามีไม่เยอะนะครับพอเราเดินดูนะครับผมเต่าเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆมีทั้งเต่ารุ่นขนาดนี้แล้วก็ไซส์เล็กๆแล้วก็กระดองเต่าตัวที่เสียนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินดูรอบๆครับ นี่ครับผม ข้างหน้าผมเลยครับ ตัวหนึ่งสองตัวอยู่นู่น นะครับนี่กำลังกินแตงกวาเลยครับ นะครับ ปกติถ้าเต่าเวลาเจอคนหรือเจอ เรานะครับผมเขาจะหดหัวเข้ากระดองนะครับแต่ตรงนี้รู้สึกว่าเขาก็คุ้นชินกับนักท่องเที่ยวด้วยไหมครับเขาจะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เขายังเดินอยู่นะครับเพื่อนๆตัวนี้เลยครับ นี่ นะนอโอ้ด้านซ้ายมือผมครับด้านซ้ายมือผมเห็นด้วยเยอะเลยครับ นี่ ทางชุมชนทางหมู่บ้านนะครับเขาจะทำเป็นใบจากมามุงหลังคาไว้ให้นะครับผมรู้สึกว่าเต่าจะมีอากาศร้อนนะครับผมให้เพื่อนๆดูโน่น ตรงโน้นมี1 2 3 4ตัวตัวนั้นตัวใหญ่ด้วยครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมมืดไหมนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมตัวนั้นตัวใหญ่มากนะครับ นะ แล้วที่ผมสังเกตอีกตัวหนึ่งนะครับ ออน ผมสังเกตเห็น
น้องว่าเต่าตัวใหญ่อยู่ในนี้
ใช่ ผมสังเกตเห็นนะครับผม
เนี่ย น้องว่าเต่าตัวใหญ่อยู่ในนี้
นี่ ผมสังเกตเห็นนะครับมันขยับได้นะครับ เราลองเปิดดูโน่นเลยครับเต่าอยู่โน่นเลย นะครับแอบอยู่ข้างใน นะครับเขาแอบอยู่ข้างใน นะครับ แล้วก็ อุ้ยตัวใหญ่เลยเนี่ย โอ้ตัวใหญ่เลยครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆดูครับเขาถึงเรียกหมู่บ้านเต่านะครับโอ้ นะครับเป็นเต่าเพ็งเต่าเพ็กนะครับผมเต่าธรรมชาตินะครับ อ๋อนี่เขาทำเป็นกองใบหญ้าคาไว้นะครับผมเพื่อที่จะให้มันหลบแดดหลบฝนนะครับ นี่ทางนี้ก็มี นะครับตัวใหญ่ไปโน่นแล้วครับอีกตัวหนึ่งนะครับ นะ เขาสังเกตดูนะครับผมว่ามันอากาศร้อนจริงๆนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ครับเพื่อนๆดูสิครับ แอบหลบอยู่นี่อ๋อโน่นอีกตัวหนึ่ง โน่นครับเห็นไหมเห็นด้านหลัง นะครับ ไอ้พ่อเคยเห็นตัวใหญ่ๆมันอยู่ตรงไหนนะคะ
ตรงสะพาน
ตรงสะพานไหนพาไปดูหน่อย นี่ อยู่ตรงไหนลูก เดี๋ยวนะน้องบอกว่ามันจะมีตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวค่อยกลับมานะ น้องจะพาไปดูเต่าตัวใหญ่ๆเลย มานี่เลย น้องเป็นคนพื้นถิ่นนะครับน้องจะรู้ว่าเต่าอยู่ตรงไหนตัวใหญ่ๆจะอยู่ตรงไหน อ๋อ ทำอะไรนะลูก ไม่ต้องขยับมันลูกไม่ต้องขยับ อ๋อโอ้นี่ตัวใหญ่อยู่นี่นะครับผมเขาขังมันไว้เหรอลูก
ใช่เพราะว่ามันจะออกมาแต่มีเต่าแต่เคยหนูเห็น
ใช่ เพราะว่าเต่าตัวนี้เขาเคยกินเต่า
มันคือเต่าชากาต้าค่ะ
หัวโต เต่าเพก
อะไรนะคะ
เต่าชากาต้า
เต่าตัวนี้เขาชอบกินหัวเต่าน้อย
โอ้เต่าตัวนี้ตัวใหญ่มันชอบกินเต่าเล็กใช่ไหมลูกมันชอบกินไข่ของตัวเล็กๆใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ๋อมันมีชื่อไหมลูก
มี
มันชื่ออะไรตัวเนี้ย
เต่าชากาต้า
อะไรนะ
เต่าชากาต้า
เต่าชักกะต้าอ๋อมันมีกี่ตัวตัวใหญ่ๆนะลูกนี่ครับ
มี3ตัว
อยู่ในนี้หมดเลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้อันดับ3 ส่วนอันดับ 2 ตายแล้วแล้วก็อันดับ1เขาย้ายไปสวนสัตว์
ทางนู้นแล้วก็ทางนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่ที่จริงมันมีกับ ทางนู้นมีเต่าใหญ่ทางนี้มันก็มี
นี่ครับ เรา
ไปดูเต่ากาตัวใหญ่ไหมคะ
ไม่เอาแตงมาให้มันบ้างเหรอลูก
ไม่
นี่ตัวนี้น้องบอกว่าเมื่อก่อนนะครับผม
แล้วกรงมันอยู่ทางนู้นค่ะ
จ้ะอ๋อเอามันไปได้ไหม อ๋อมันเข้ามาที่นี่อ๋อมันอยู่ด้านโน้น นะ
ลักกี้
อ่ะตัวนี้เมื่อก่อนเขาบอกว่ามีตัวใหญ่กว่านี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นใหญ่เป็นอันดับ3นะครับส่วนตัวใหญ่อันดับ1พอดีโดนย้ายไปที่อื่นนะครับแล้วก็อีกตัวที่2ตายไปแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
นี่ แล้วมีตรงไหนอีกคะ แล้วเต่ามีอยู่ตรงไหนอีก ไม่มีแล้ว
ไปดูเต่ากา นะคะ
ไหนเหรอไอตัวเล็กๆอยู่ตรงไหน
เต่ากาตัวใหญ่
ตัวที่มันตายตัวใหญ่มันยังเหลืออยู่ไหมลูกกระดองมันเหลืออยู่ไหม
มันมีแต่ตัวเล็ก
อ๋อมีแต่ตัวเล็กนะครับ
เต่ากา
มีลูกของเต่าตัวเล็กนะครับ
ไข่ของมันอยู่ตรงนั้นค่ะ
ไหนคะ อ๋ออันนั้นคืออะไรนะ
ไข่
ไข่ไก่
ไข่เต่า
ไข่ไก่
อ๋อเป็นไข่เต่าเหรอคะโอ้โหมีตัวเล็กด้วยนะครับนี่เดี๋ยวนะ จับให้หน่อยจับ เดี๋ยวนะ จับได้ไหม
จับได้
จับได้ไหมคะ
ว่าอย่าค่ะ
หงายท้องเขากับเพราะว่าเขาจะตาย
อย่าเพิ่ง หับหัวกระบองนะคะ
อ๋อก็คือการจับเต่าไม่ให้หงายท้องใช่ไหมลูก
กระบอง
ใช่ห้ามไง
อันนี้เป็น
ไข่ที่จับ
อันนี้เป็น ไข่ ไก่
ไข่ไก่
ไข่
ไข่เต่านะครับผมอันนี้ก็ไข่เต่าเหรอคะเนี่ย
กระเทียม
อันนี้ใช่ไข่เต่าไหม
กระเทียม
<laughs> อันนี้เม็ดขนุนนะครับไม่ใช่ไข่เต่านี่ผมให้เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ อ๋อกำลังกินน้ำนี่ลูก นี่เต่ากำลังตัวเล็กตะมุติมิเลย อันนี้ลูกเต่า อายุได้นานหรือยังลูก4 เดือนเหรอคะ
4 ปี
นี่ 4 ปีโอ้4 ปีได้แค่นี้นะครับน้องบอกนะครับนี่เต่ากำลังน่ารักเลยนะครับผมขออนุญาตจับอีกสักตัวหนึ่งสองตัว
แต่ที่จริงมันมีตรงนี้อีกค่ะ
ไหนลูก
อ้าวมันหายไปไหนตรงที่จริงมันมีสองตัวแต่มันหายไปไหนอ่ะ
นี่มีเต่าเล็กด้วย แล้วก็มีเต่าขาวด้วยนี่เพื่อนๆเคยเห็นเต่าขาวไหม
มาของปลอ
มันของ
ม
อันนี้มีเต่าขาวด้วยนะครับ
ปลอม
ของปลอ
<laughs> เอาเหรอคะโอ้ยนึกว่าเต่าลูกเต่านี่ครับ
ม ไม่ใช่เอฟ
มีลูกเต่านะครับมีหลายตัวนะครับที่เอามาอนุบาลในบ่อตรงนี้นะครับพอมันโตแล้วเอาไปไว้ไหนคะ
เขาเขียนชื่อ
ไปไว้ในบ่อนี้
เต่าอนุบาล
นะครับ
เต่าอนุบาล
นี่ เต่าเรียนอนุบาลอยู่เต่าประถมอยู่ไหน เราปล่อยมันไว้ที่เดิมนะครับ พอขยับมาอีกรอบนึงนะครับก็จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมา นี่เลยครับเพื่อนๆขออนุญาตจับนะครับเอาหัวมันอยู่ไหน นี่นะครับ
มันอยู่ตรงนี้ แต่มันมีอีกนะคะตรงนั้น
จับไหม นี่มี2ตัวใช่ไหมขออนุญาตจับเต่าใหญ่ นะครับ
นี่มีอีกอยู่ใน ฟ้านะ
นี่ครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูเต่าตัวใหญ่เพิ่มเติมอีกรอบนึงครับผมไปมันเลย อยู่ตรงไหน ไปดูมันหน่อย
เก๊มามันอยู่นี่
นี่ครับส่วนหนึ่งก็อยู่ข้างในนะครับเป็นเต่าอยู่ข้างในมีกี่ตัวเราไปดูกันครับ
ลิงโคตรตลกเลย
นี่โอ
โอ้โห
้ อยู่ข้างในหลายตัวนะครับเพื่อนๆนั่น เดี๋ยวทำให้ดู นะครับ อันนี้จะเป็นเต่ารุ่นใหญ่ที่เอามาปล่อยไว้นะครับ อ๋อ มีเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งตัวนั้นก็ตัวใหญ่นะครับนอนอีกตัวหนึ่งอยู่นนเลยนะครับ นี่ครับเต่าเพ็กตัวเป็นๆเลยนะครับเนี่ย นะครับตอนนี้เต่ากำลังกินแตงอยู่ นะครับ เดี๋ยวนะเขาก็ไม่ค่อยกลัวนะเห็นไหมปกติถ้าเต่าเจออย่างเงี้ยมันจะต้อง หดหัวเข้าใช่ไหม แต่นี่เขายังโชว์อยู่เลยนะครับเนี่ย เห็นไหม
ดูนี่
ไหนดูเต่ากินเห็นไหมดูเต่ากินแตง นะครับแม่ ดูเต่ากินแตงกวา
ดูมุดเข้าไอ้นี่หมดเลยเนี่ยเห็นไหม
ใช่ นะฮะ
ร้อน
อากาศร้อนนะครับเต่าก็จะเข้าไปที่ร่มเนี่ยผมเห็นอีกหลายตัวเลยครับเพื่อนๆนะครับ นั่นครับตัวใหญ่อยู่นั่น นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็ทางหมู่บ้านเขาทำเป็นเหมือน มุงจากนะครับเอาไปเป็นหลังคาให้เต่าหลบแดดหลบฝนนะครับมีหลายตัวนะครับ นี่เป็นอาหารที่ ชาวบ้านหรือนักท่องเที่ยวมานะครับก็จะซื้อแตงกวานะครับมาให้นะครับแล้วเพื่อนๆดูนี่ครับ ดูเต่ามันร้อนนะครับมันเข้ามันไข่หรือมันมา
มันเป็นอยู่แล้ว
ฮะ ดูครับ
ตูดมันหรือหัวมัน
นี่ดูเต่าดูครับนนอีกตัวหนึ่ง นะครับ มันร้อนนะครับเพื่อนๆมันร้อนนะครับ นี่โน่นนี่ครับ มันแอบอยู่ตามใบไม้ครับ แต่ที่เห็นเยอะๆส่วนใหญ่มันจะอยู่ ตรงไหนคะ มันจะอยู่ <laughs>
ตัวอย่างอ่อน
นี่นะครับ
อาหารเต่า คืออาหารเต่าเยอะ
นี่ให้อาหารเต่านะครับตรงโน้นเลยข้างหน้าน้องเต่ามันร้อนนะครับเรามันก็จะเข้าไปหลบใน หญ้าแฝกหญ้าคานะครับ
ถ้ามาอยู่ตรงนี้
อะไรนะคะ
เต่าจะอยู่ก่อนคนอีกค่ะตั้งแต่ปี 2310 แล้วค่ะตั้งแต่
อะไรนะ
เต่ามาอยู่ก่อนคนอีก
อ๋อ หนูจะกลับแล้วเหรอคะ
ไม่
ยังค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวพ่อให้ค่าขนมเอาไหมคะ
เอา
โอเค โอเคครับเพื่อนๆครับนี่คือหมู่บ้านเต่านะครับเป็นหมู่บ้านเป็นเต่าอะไรลูก อันนี้เป็น
เต่าเพชรแล้วก็เต่า ชากาตา
เต่าเพ็กแล้วก็เต่าจาการ์ตา
เต่าชูกาตา
เต่าชูกาต้านะครับผมนี่เป็นไกด์ในหมู่บ้านนะครับเป็นไกด์ตัวเล็ก <laughs> ใช่ไหมเป็นไกด์ใช่ไหมลูก เป็นน้องๆนะครับผมมาอยู่ที่นี่แล้วก็เผื่อมีนักท่องเที่ยวผ่านมานะครับเราก็สามารถให้เป็นค่าขนมเป็นน้ำใจให้น้องเป็นค่าขนมใช่ไหมอยากได้ไหมลูกอยากได้อยู่นะครับนี่ข้างหน้าผมครับเพื่อนๆครับ
เต่าชากาตา
นี่ตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆดูผมเปรียบเทียบให้ดูถ้าดูตรงนั้นอาจจะไม่รู้นะครับผมเปรียบเทียบให้ดูกับน้องเลย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรจับให้ดู
ไม่
นี่
ไม่เอา
เห็นไหม ถ้าผมเปรียบเทียบกับหน้าผมตัวใหญ่อันนี้ขออนุญาตนะผมขออนุญาตจับนะครับผมโอเคเต่าตัวใหญ่มากนะครับเพื่อน
ฟังเสียง
โอเค
ไม่เสียงกระตุนลมเหรอ
ฟังเสียงขู่ด้วยนะ
มันมีเสียงขู่มันกลัวนะครับผม โอเคฝากนักท่องเที่ยวครับที่ผ่านไปผ่านมาทางอำเภอมัญจาคีรีนะครับสามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับหมู่บ้านเต่าหมู่บ้านอะไรนะลูก
หมู่บ้านเต่า
บ้านกอกใช่ไหมบ้านกอกบ้านเต่าอำเภอ
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันอะไรนะคะ
อยู่โรงเรียนด้วยกัน
<laughs> ไกด์เขาบอกน้องเป็นเพื่อนกันนะครับเป็นบ้านกอกนะครับหรือหมู่บ้านเต่านะครับ ตำบลพลเพชรอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับสำหรับเต่าตรงนี้เป็นเต่าธรรมชาตินะครับมีความเชื่อของชาวบ้านนะครับผมที่เป็นเต่าเหมือนเต่าเจ้าที่นะครับผมที่ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับคนที่แถวนี้เขาจะไม่กล้ากินนะครับผมเขาจะไม่กล้ากินโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาเพื่อนๆไปดูสถานที่แปลกหรือสัตว์อะไรที่แปลกที่ชาวบ้านมีนะครับผมติดตามกันได้นะครับที่ช่องหาเพื่อนใหม่ไปเที่ยวกันขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามที่กดถูกใจนะครับที่ให้กำลังใจช่องเล็กๆของผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับอันนี้เต่า
ฟังเสียง
สวัสดีครับตัวใหญ่นะ ดูพี่ใหญ่ไปแล้วนะ